เปิดราคาอย่างเป็นทางการกระบะไฟฟ้า Tesla Cybertruck ขุมพลังเหลือๆวิ่งได้ไกลสูงสุด 752 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง หลังกินเวลามานานกว่า 4 ปี จากที่อีลอน มัสก์ได้เปิดตัวต้นแบบกระบะไฟฟ้า Tesla Cybertruck สู่สายตาสาธารณชน เมื่อช่วงปลายปี 2019 หลังจากที่สายการผลิตของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว ถูกเลื่อนออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ล่าสุดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา Tesla ได้เปิดตัวพร้อมกับประกาศราคาจำหน่ายของ Tesla Cybertruck อย่างเป็นทางการแล้ว จากข้อมูลหน้าเว็บไซต์ Tesla Official กระบะไฟฟ้า Tesla Cybertruck จะถูกทำตลาด 3 รุ่นย่อย ซึ่งประกอบไปด้วยรุ่น Rear Wheel Drive ขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ระดับกลาง และรุ่นท็อปสุด Cyber Beast ที่มาพร้อมกับการขับเคลื่อนด้วยระบบไตรมอเตอร์ หรือการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ 3 ตัว สำหรับความน่าสนใจของกระบะไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวของ Tesla นั้นจะมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะพาไปชมกัน และก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สำหรับ Tesla Cybertruck นั้นเป็นกระบะไฟฟ้าคันแรกของค่าย โดยความโดดเด่นของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้น เรียกได้ว่าฉีกแนวแบบสุดขั้วและลบภาพจำเกี่ยวกับการออกแบบกลุ่มรถกระบะที่มีมาเกือบ100 ปีไปเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ คุ้มพลังขับเคลื่อน และระบบความปลอดภัยของตัวถังในระดับที่สามารถกันกระสุนได้ ภาพรวมการออกแบบของรถนั้นมาในแนวทรงเหลี่ยมคมชัดเจน ซึ่งเป็นดีไซน์เดียวกันกับรถต้นแบบที่ถูกเปิดตัวครั้งแรก ตัวถังของรถถูกผลิตขึ้นจากวัสดุสแตนเลสที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ ขึ้นรูปด้วยการรีดเย็น ให้ความแข็งแรง ทนต่อรอยยุบและรอยขีดข่วน โดยตัวถังของรถไม่มีการทำสีแต่อย่างใด นอกจากนั้น Tesla ยังได้เผยวิดีโอการทดสอบความแข็งแรงของตัวถัง โดยการยิงด้วยปืนทอมมี่กัน ขนาดกระสุน .45 คาลิเบอร์ ปืนสั้นกล็อก 9 มม และ MP5 ขนาดกระสุน 9 มม โดยปืนทั้ง 3 รูปแบบนั้นไม่สามารถเจาะทะลุตัวถังของรถได้ จึงมั่นใจได้ว่าผู้โดยสารในรถกระบะไฟฟ้าของ Tesla นั้น จะได้รับการปกป้องอย่างปลอดภัยแน่นอน ในส่วนของกระจกนั้นเป็นแบบ Armor Glass ที่มีความแข็งแรง สามารถทนแรงกระแทกจากลูกเบสบอลที่ความเร็ว 70 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือลูกเห็บระดับ 4 ซึ่งเป็นระดับสูงสุด รวมไปถึงคุณสมบัติกันเสียงที่จะทำให้ห้องโดยสารเงียบเหมือนอยู่ในอวกาศกันเลยทีเดียว ในส่วนของกระบะท้ายนั้นมาพร้อมกับขนาด 6x4 ฟุต สามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุด 2,500 ปอนด์หรือประมาณ 1.13 ตัน พร้อมกับความสามารถลากจูง 11,000 ปอนด์หรือประมาณ 5 ตัน ซึ่งทาง Tesla ได้เผยวิดีโอการทดสอบเกี่ยวกับการลากจูงอุปกรณ์ของ SpaceX นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับช่องจ่ายไฟขนาด 120 โวลต์ 4 ช่อง 2 ช่องภายในห้องโดยสาร และ 2 ช่องตำแหน่งท้ายกระบะ รวมไปถึงช่องจ่ายไฟ 240 โวลต์ 1 ช่องท้ายกระบะ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุด 11.5 กิโลวัตต์ ช่วยให้สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก เช่นเครื่องมือช่าง จ่ายไฟให้บ้านในเวลาฉุกเฉิน รวมไปถึงการชาร์จไฟให้กับรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นได้อีกด้วย ซึ่งทาง Tesla เรียกฟังก์ชันนี้ว่า Power Share นอกจากนั้นพื้นที่กระบะท้ายของรถยังมาพร้อมกับจุดยึดยางอะไหล่สำหรับติดรถไปด้วย เมื่อต้องเดินทางในเส้นทางที่เสี่ยงเจอเหตุการณ์ฉุกเฉิน รวมไปถึงพื้นที่สำหรับการติดตั้งชุดแบตเตอรี่เสริมสำหรับออปชั่น Range Extender ที่จะช่วยให้รถสามารถเดินทางได้ไกลขึ้นจากเวอร์ชันธรรมดา โดยออปชันดังกล่าวนั้นจะทำให้เสียพื้นที่ที่เก็บของท้ายกระบะไปประมาณ1ส่วน3โดยรายละเอียดของแบตเตอรี่เสริมนั้น ผมจะขออธิบายในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนต่อไป ส่วนด้านภายในของรถนั้นมาพร้อมกับห้องโดยสารที่ทันสมัยและกว้างขวาง เบาะ2แถว 5 ที่นั่ง อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงแบบแน่นคัน โดดเด่นด้วยหน้าจอควบคุมส่วนกลางขนาดใหญ่ 18.5 นิ้ว ติดตั้งลอยตัวกลางคอนโซลหน้า พวงมาลัยเป็นแบบทรงวงรีมัลติฟังก์ชัน สำหรับ Cybertruck นั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่าย ที่จะมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ Steering by Wire ซึ่งจะเป็นพวงมาลัยที่ไม่มีกลไกเชื่อมต่อโดยตรง แต่ใช้ระบบไฟฟ้าสำหรับสั่งงานแทน ซึ่งจะเป็นรูปแบบเดียวกันที่ Toyota ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น bZ4X ตำแหน่งคอนโซลกลางของรถนั้นมาพร้อมกับแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และช่องวางแก้วน้ำอย่างละ 2 ช่อง ให้ระบบเสียงคุณภาพเดียวกันกับสตูดิโอบันทึกเสียงด้วยลำโพง 15 ตำแหน่ง พร้อมกับซับวูฟเฟอร์ 2 ตัว ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับระบบกรองอากาศ เกรดเดียวที่ใช้กันในโรงพยาบาล สามารถกรองอนุภาคและเชื้อโรคในอากาศได้มากถึง 99.97 กันเลยทีเดียว ส่วนผู้โดยสารตอนหลังนั้นมาพร้อมกับเบาะนั่ง 3 ตำแหน่ง และหน้าจอ Infotainment ขนาด 9.4 นิ้ว สำหรับขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Tesla Cybertruck จะถูกวางจำหน่ายใน 3 รุ่นย่อย ซึ่งประกอบไปด้วย รุ่น Rear Wheel Drive ขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง ราคา 6,990 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2.1 ล้านบาท ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดียว ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 6.5 วินาที ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด 250 ไมล์ หรือประมาณ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลความจุแบตเตอรี่และพละกำลังของมอเตอร์ โดยรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนั้น จะเริ่มถูกส่งมอบได้ในช่วงปี 2025 รุ่น All Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ Dual Motor ราคา 79,990 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2.7 ล้านบาท มาพร้อมกับมอเตอร์พละกำลังรวมสูงสุด 600 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 1080 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 4.1 วินาที ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด 340 ไมล์ หรือประมาณ 544 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และสามารถเพิ่มเป็น 470 ไมล์ หรือมากกว่า 752 กิโลเมตรต่อชาร์จ เมื่อซื้อแบตเตอรี่แพ็กเสริม Range Extender และรุ่นท็อปสุดอย่าง Cyber Beast ราคา 99,990 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3.5 ล้านบาท มาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อน 3 ตัว พละกำลังรวมสูงสุด 845 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 13,959 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 2.6 วินาที ความเร็วสูงสุดของรถทำได้ 208 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด 320 ไมล์ หรือประมาณ 512 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และสามารถเพิ่มเป็น 440 ไมล์ หรือมากกว่า 704 กิโลเมตรต่อชาร์จ เมื่อซื้อแบตเตอรี่แพ็กเสริม Range Extender และงานนี้เรียกได้ว่า Tesla ยกขิงมาทั้งไร่ เมื่อทางค่ายเผยวิดีโอการทดสอบพละกำลังอัตราเร่งของรถ เทียบกับ Porsche 911 รุ่นปี 2023 ใหม่ ด้วยระยะทางควอเตอร์ไมล์ Tesla Cybertruck เอาชนะได้แบบฉิวเฉียด ด้วยการลาก Porsche 911 มาด้วยอีกหนึ่งคัน ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นการเปรียบเทียบที่แสบอย่างมาก ตามสไตล์ของ CEO อย่างอีลอน มัสก์ นอกจากนั้นตัวรถยังสามารถดึงน้ำหนักได้ถึง 40,000 ปอนด์ ซึ่งผลลัพธ์นั้นทำได้ดีกว่าทั้ง Rivian R1T Ford F150 Lightning และ Ford F350 Diesel เวอร์ชันน้ำมันอีกด้วย โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับการรับประกัน 4 ปีหรือ 80,000 กิโลเมตร ส่วนชุดแบตเตอรี่ขับเคลื่อนนั้นรับประกัน 8 ปีหรือ 240,000 กิโลเมตร ในส่วนของการรีชาร์จพลังงานนั้น ตัวรถรองรับการชาร์จไฟ DC ที่กำลังไฟสูงสุด 250 กิโลวัตต์ ด้วยการชาร์จไฟเพียง 15 นาที จะสามารถพารถไปได้ไกล 217 กิโลเมตร สำหรับ Tesla Cybertruck รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ Dual Motor และรุ่นท็อปสุด Cyber Beast จะเริ่มถูกส่งมอบได้อย่างเป็นทางการในปี 2024 ขณะที่รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนั้น จะเริ่มส่งมอบได้ภายหลังในปี 2025 ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าเวอร์ชันพวงมาลัยขวานั้นจะเริ่มเดินสายการผลิตเมื่อไหร่ และประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในตลาดของกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้หรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง หลังจากที่ได้ทราบรายละเอียดต่างๆของกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้แล้ว หากเข้าทำตลาดในประเทศไทย พอจะสู้กับ All New เจ้าตลาดเดิมได้หรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ